สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาจัดเด็ค 1545 Process Slayer นะครับ หรือว่าจะมีชื่ออังกฤษที่เขาเรียกกันว่า Mathmech นะครับ เป็นธีมของตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ต่างๆนะครับโดยเด็คนี้เนี่ยเป็นเด็คประเภทคอมโบนะครับ ซึ่งผมลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันสนุกมากนะครับ เด็คนี้จะมีจุดเด่นที่การตั้งบอร์ด turn แรกแล้วก็ความเสถียรนะครับ เด็คนี้ค่อนข้างจะเสถียรมาก แล้วก็การ์ดสามัญที่ให้มาในกล่องนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ ก็กล่องนี้ผมซื้อมา 3 นะครับมาดูเด็คลิสต์กัน Mathmech Addition นะครับใส่ 3 ใบ ตัวนี้เป็นตัวแทนของการบวกนะครับ Mathmech Subtraction เป็นตัวแทนของการลบนะครับใส่ 3 Mathmech Multiplication นะครับการคูณนะครับผมใส่ 1 ใบนะครับแต่ว่า list นี้ผมจะไม่ใส่การหารนะครับเพราะว่าเอฟเฟกของตัว Division นะครับหรือว่าการหารมันเอฟเฟกไม่ค่อยดีนะครับ Mathmech Sigma 3 ใบนะครับก็เป็น Operator ของการ Summation นะครับหรือว่าเป็นตัวแทนการบวกกันหลายๆครั้ง ต่อไป Mathmech Nabla นะครับใส่ 1 ตัวนี้เป็นตัวแทนของการ Div Vector นะครับต่อไปการ์ดนอกธีมนะครับ Balancer Lord นะครับ3ใบ Cyberse Gadget นะครับ3ใบ ต่อไปเป็นเวทกับดักนะครับ Mathmech Equation ครับ1ใบ การ์ดสามัญ Cyberse ครับ Cynet Mining นะครับ3ใบ ต่อไปเป็นกับดักของเด็คนี้นะครับ Super Factorial นะครับ2ใบ ต่อไปการ์ดสามัญที่เด็คนี้ให้มานะครับอุระนะครับ Add Blossom 3ใบ Port of Design นะครับ2ใบ Call by the Grave นะครับ2ใบ การนี้ติดเลข2นะครับ Infinite Impermanence นะครับ3ใบ เด็คนี้แพ้ Maxx C นะครับ ก็เลยใส่ของสามัญต่างๆ ไว้ขัดเจ้า Maxx C นะครับ ต่อไปจะเป็นเวทกับดักสามัญที่ผมคิดว่าใส่ก็ดีนะครับ แต่ว่าเลือกไปใส่ใบอื่นอาจจะดีกว่านะครับCosmic Cyclone นะครับ แล้วก็ Evenly Match นะครับ Evenly Match เนี่ยจะเป็นใบที่เก่งมากๆนะครับ ถ้าหากว่าเราเล่นกัน 3 เกมนะครับ เป็นเกมโบ 3 แต่ว่าถ้าหากว่าเราเล่นสนุกๆกับเพื่อนเนี่ย Evenly Match กับดักใบนี้นะครับ ติดไว้แก้พวก deck combo ทั้งหลายนะครับใบนี้แก้ได้ ถ้ามี Effect Veiler ใส่แทนใบนี้ก็อาจจะดีกว่านะครับสำหรับบางตานะต่อไป Extra Deck นะครับ Link Devotee นะครับ1ใบ Link Disciple นะครับ1ใบ Code Talker Inverted นะครับ1ใบ ใบนี้ใส่ใบอื่นแทนได้นะครับ IP Masquerena นะครับ1ใบ Pi Mathmech Alambert ใส่2นะครับ ก็เป็นธีม Mathmech Alambert เป็นพารามิเตอร์หนึ่งของทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์นะครับ ต่อไปเป็น Laplacian นะครับ ใส่ 2 ใบเหมือนกัน Laplacian ก็เกี่ยวข้องกับ Laplace Equation นะครับ Geo Mathmech Final Sigma นะครับ ก็เป็นร่างสุดท้ายของเจ้า Sigma นะครับ ตัวเมื่อกี้นะฮะ ต่อไปเป็นของเสริมจากนอก deck ใน main deck ก็จะใส่ Maxx C 3ใบนะครับ ของแก้นะครับ Cross Out Designator นะครับ ก็ใส่ Cross Out มาแก้ Maxx C นะครับ Maxx C กับ Cross Out หามาจากกล่องของ 1564 Soso นะครับไปจะเป็นเสริมจาก Extra Deck นะครับ Update Jammer นะครับ1ใบ Tan Code Talker นะครับ1ใบ Access Code Talker นะครับ1ใบ3ใบนี้นะครับหามาจากชุดของ 157 Evil Twin นะครับ ต่อไป Knightmare Unicorn นะครับ1ใบ Knightmare Unicorn มาจาก 1554 Sofa Court นะครับ ต่อไปอีก 2 ใบก็คือ Update Jammer นะครับ แล้วก็ Aura Max นะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า Update Jammer กับ Ara Max อยู่ในชุดไหนนะครับ ต่อไปจะมาอธิบายเอฟเฟกต์คร่าวๆของมอนใน deck นี้นะครับ มอนตัวเล็กของ deck นี้นะครับ บางตัวนะครับจะสามารถกระโดดจากมือได้นะครับ ตัวแรกนะครับ Addition นะครับบอกว่าชี้มอนบนสนามบนฝ่ายเราก็ได้ฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะครับ แล้วก็ให้กระโดดนะครับจากมือลงมาสนามนะครับ ถ้ากระโดดสำเร็จนะครับ ตัวที่เลือกจะได้บวก Attack 1000 นะครับ แล้วการที่จะตีไม่ได้ ต้องกระโดดลงมาสำเร็จนะครับถึงจะได้บวก ต่อไป Subtraction ก็เหมือนกันนะครับ Subtraction เนี่ยแน่นอนนะครับ Addition บวก Subtraction ก็ต้องลบนะครับ ชี้มอนบนสนาม 1 ตัวนะครับ กระโดดลงมาแล้วมอนที่ชี้นะครับลบ Attack 1000 ต่อไปนะครับจะเป็น Sigma นะครับ เอฟเฟกของ Sigma นะครับ ถ้าเราไม่ได้ควบคุมมอนอยู่บน Extra Monster Zone นะครับ จะสามารถกระโดดการ์ดนี้จากมือหรือว่าสุสานได้นะครับ ดังนั้นการ์ดใบนี้สามารถใช้เป็นคอร์สของ Cynet Mining ได้นะครับ แต่ว่าถ้าการ์ดนี้ออกจากสนามให้ออกจากเกมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะเอาการ์ดนี้ไป Exceed นะครับ การ Exceed เนี่ยถ้าถอดการ์ดนี้ที่เป็นไส้ใน Exceed ออกมานะครับ จะไม่ถูกออกจากเกมนะครับ จะถูกลงสุสานเหมือนเดิมนะฮะอ่ะต่อไปนะครับ Multiplication นะครับ การ์ดนี้กระโดดจากมือไม่ได้ผมก็เลยใส่1นะครับ บอกว่าเลือก monster บนสนาม 1 ตัวนะครับ แล้ว monster ตัวนั้นจะมีดาวเท่ากับ8นะครับ แล้วก็ effect นะครับ ถ้าการ์ดนี้ตกสุสานจากสนามนะครับ ให้เล็ง monster บน Extra Monster Zone ที่เราควบคุมอยู่นะครับ Attack ตัวนั้นจะคูณ2นะฮะ ต่อไป Nabla นะครับ เหมือนกันนะครับ Nabla ไม่มีเอฟเฟกกระโดดจากมือนะครับ เอฟเฟก Nabla บนสนามนะครับ สังเวย monster Cyberse 1ตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดชื่อ Mathmech นะครับ Cyberse ตัวไหนก็ได้ จากนั้นให้อัญเชิญ monster ที่ติดชื่อ Mathmech นะครับจากมือลงมาบนสนามนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกเมื่อตกสุสานจากสนามนะครับ เล็ง monster บน Extra Monster Zone ที่เราควบคุมอยู่ แล้ว monster ตัวนั้นจะตีได้ 2 รอบนะครับ ถ้าใช้คู่กันก็ Attack คูณ2แล้วก็ตีได้ 2 รอบ ก็จะเป็นคอมโบที่ค่อนข้างจะโหดนะครับอ่ะมาเริ่มคอมโบแรกที่คอมโบบอร์ดใหญ่สุดก่อนนะครับ เป็นคอมโบ three card นะฮะ ระหว่าง Balancer Lord Sigma นะครับ แล้วก็ Cynet Mining นะฮะ เริ่มคอมโบในการใช้ Cynet Mining นะครับ ทิ้ง Mathmech Sigma เป็นค่า cost นะครับทำการ search มอนที่ติดชื่อ Mathmech ได้ 1 ตัวนะครับ ให้เรา search Nabla นะครับ จากนั้นให้ normal summon Balancer Lord นะครับ เอฟเฟกของ Balancer Lord จ่าย life point 1000 ใน turn นี้จะสามารถ normal summon การ์ดเผ่า Cyberse เพิ่มได้ 1 ตัวนะครับ ก็ normal ลงเป็น Nabla นะฮะ จากนั้นเอฟเฟกของ Sigma ในสุสานนะครับ เมื่อการ์ดนี้อยู่ในสุสานแล้วเราไม่ได้ควบคุม monster บน Extra Monster Zone นะครับ จะได้ Special Summon การ์ดนี้ฟรีนะครับ เอฟเฟกนี้ใช้บนมือหรือว่าในสุสานก็ได้นะครับ จากนั้นใช้ Nabla กับ Sigma นะครับ Exceed Summon เป็น Prime Mathmech Alabertian นะครับ เอฟเฟกของ Prime Mathmech Alabertian เมื่อ Exceed ลงมาจะสามารถถอดไส้ออก 2 ไส้นะครับ แล้วก็ search การ์ดที่ติดชื่อ Mathmech จาก deck ขึ้นมือนะครับ ณ ตอนนี้ให้เรา search เป็นกับดักนะครับ โน้ตนิดหนึ่งนะครับว่า ณ ตอนนี้นะครับ deck Mathmech มีแค่ Alabertian แค่ใบเดียวที่สามารถ search กับดักได้ ซึ่งในอนาคตถ้าของเสริมอย่าง Circular เข้าก็จะทำให้มีท่าเล่น แล้ว deck นี้จะเก่งขึ้นเยอะมากๆนะครับ อ่ะซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเนาะไม่เป็นไร จากนั้นใช้เอฟเฟกของ Alabertian นะครับ สังเวยตัวเอง จากนั้นจะสามารถ Special Summon Monster ที่ติดชื่อ Mathmech จากมือหรือในสุสานได้ ให้เรา spe เป็น Nabla นะครับ จากนั้นเอฟเฟกของ Nabla นะครับทำการสังเวย monster Cyberse บนสนามนะครับ จากนั้นจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่ติดชื่อ Mathmech จากใน deck ได้ 1 ตัวนะครับ ตอนนี้อัญเชิญเป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมขออัญเชิญเป็น Addition นะฮะจากนั้นนะครับให้ใช้ Nabla นะฮะ ลิงก์1ขึ้นเป็น Link Disciple นะครับ แล้วก็ใช้ Addition นะครับ ลิงก์1เช่นกันนะครับ ลิงก์เป็น Link Devotee นะครับ เอฟเฟกของ Link Disciple นะครับ สามารถสังเวยมอนที่การ์ดใบนี้ชี้นะครับ1ตัว จากนั้นจะได้จั่วการ์ด1ใบ หลังจากจั่วเสร็จจะได้เก็บกลับเข้ากอง1ใบนะครับ เก็บกลับเป็นใบที่เราไม่ต้องการก็ได้นะครับ เป็นการเปลี่ยนมือเนาะ จากนั้นเอฟเฟกของ Link Devotee นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกสังเวยนะครับ ถูกสังเวยเท่านั้นเนาะ จะสามารถอัญเชิญโทเค็นสูงสุดได้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็โน้ตไว้นิดนึงนะครับ หลังจากที่เราอัญเชิญ Link Devotee สำเร็จนะครับ ตั้งแต่เราอัญเชิญเนาะ เราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster Link นะครับ ที่มี Link Marker เท่ากับ 3 หรือมากกว่าได้อีกแล้วนะครับ อัญเชิญได้แค่ Link 2เนาะ จากนั้นให้เราใช้โทเค็น2ตัวนะครับ ลิงก์ขึ้นเป็น IP Masquerena นะครับ จากนั้นก็หมอบ Super Factorial นะครับ ก็เป็นอันจบบอร์ดนะครับ หลังจากที่เข้า turn ฝ่ายตรงข้ามแล้วนะครับ มาดูกันว่าบอร์ดนี้มีอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับ มีกับดักสุดขี้โกงนะครับ Super Factorial นะครับ เอฟเฟกบอกว่าจะสามารถชุบ monster ที่ติดชื่อ Mathmech สูงสุด 3 ตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เรามี Addition มี Nabla แล้วก็มี Sigma ครบนะครับ ก็อัญเชิญมันลงมาบนสนามทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ จากนั้นหลังจากอัญเชิญสำเร็จนะครับ จะมี2 choice ให้เลือกนะครับ choice แรกคือสั่ง Synchro หรือ choice ที่2นะครับ สั่ง Exceed นะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะสั่ง Exceed นะครับ โดยใช้ไส้ 3 ไส้เป็น Mathmech นะครับ อัญเชิญเป็น Alambertian นะครับ เอฟเฟกของ Alambertian นะครับ เมื่อลงมานะครับ จะมีเอฟเฟกให้ถอดไส้นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะถอด 1 ใบ 2 ใบ หรือ 3 ใบนะครับ ซึ่งถ้าถอด 1 เราจะได้1เอฟเฟกถอด 2 จะได้2เอฟเฟกถอด 3 จะได้ 3 นะครับ และเอฟเฟกที่เกิดนะครับ จะต้องเกิดเรียงตามนี้เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถข้ามไปเอฟเฟกอื่นได้นะครับ ถ้าถอด 1 นะครับ จะได้สุ่มทิ้งมือฝ่ายตรงข้าม 1 ใบ ถ้าถอด 2 นะครับ จะได้สุ่มทิ้งมือ แล้วก็ส่ง monster บนสนามฝ่ายตรงข้าม 1 ตัวลงสุสานนะครับ แบบไม่เล็งเป้าเนาะถ้าถอด 3 นะครับ จะได้สุ่มทิ้งมือฝ่ายตรงข้าม 1 ใบ แล้วก็ส่ง monster บนสนามฝ่ายตรงข้ามลงสุสาน1ใบ แล้วก็จะสามารถส่งเวทกับดักบนสนามฝ่ายตรงข้ามเพิ่มได้อีก 1 ใบนะครับ เราเลือกได้เลยว่าจะถอดกี่ไส้นะครับ การ์ดใบนี้มีอีกเอฟเฟกนะครับ ถ้า monster ที่ติดชื่อ Mathmech จะถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกนะครับ เราสามารถถอดวัตถุดิบจากการ์ดนี้แทนการถูกทำลายได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าฝ่ายตรงข้ามมีเวทกับดักเก่งๆ ก็ ถอด 3 เพื่อยิงไปเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าถอด 3 เนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะลบมือ 1 ลบมอนบนสนาม 1 แล้วก็ลบเวทกับดักบนสนาม 1 นะครับ กลายเป็นเปิดกับดักแค่ใบเดียวนะครับ เขาลบทรัพยากรไปถึง 3 เลยนะครับ เป็นการ์ดที่แรงมากๆนะฮะ จะใช้การ์ดนี้ยังไงก็เลือกตามสถานการณ์นะครับ ข้อควรรู้ของการใช้ IP Masquerena นะครับด้วยความที่ Pack Process Layer หรือว่า Pack Mathmech นะครับ ไม่ได้ให้มอนตัว Link 3 หรือว่ามากกว่ามาเลยนะครับ ดังนั้นการจะใช้ IP Masquerena ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เราควรจะใส่ของเสริมจากกล่องอื่นๆมาด้วยนะครับ อย่างเช่น Nightmare Unicorn กับ Aura Max นะครับ เพราะว่าเอฟเฟกของ IP Masquerena นะครับ บอกว่าใน turn ของฝ่ายตรงข้ามเท่านั้นนะครับ Quick Effect นะครับ เราสามารถสั่ง Link Summon ได้ใน turn ฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ โดยใช้การนี้เป็นวัตถุดิบนะฮะ ก็เมื่อลิงก์นะครับกับมอนอีกตัวหนึ่งนะครับ ลิงก์เป็น Unicorn หรือว่าใช้ IP กับมอน link 2 1 ตัวนะครับ ลิงก์เป็น Aura Max นะครับ ซึ่ง IP นะครับหลักๆที่ใส่มาก็ใส่มาอัญเชิญเจ้าพวกนี้แหละนะครับ Extra Deck ที่ให้มาจากกล่องนี้นะครับ ต้องขอบอกเลยว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับที่จะทำ IP มาเพื่อแปลงร่างเป็นพวกนี้นะฮะ ดังนั้นใครมีของเสริมจากบล็อกอื่นก็แนะนำให้ใส่นะครับ เป็นการ์ดที่ดีมากๆนะครับ ต่อไปเริ่มคอมโบโดยการใช้ Cyberse Gadget ไปเดียวนะครับอ่ะ Normal Summon Cyberse Gadget นะครับ ก็สั่งลิงก์1นะครับ ลิงก์เป็น Link Disciple นะครับอ่ะเอฟเฟกของ Cyberse Gadget นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้นะครับถูกส่งลงสู่สุสานจากสนามนะครับ จะสามารถอัญเชิญโทเค็น2ดาวได้ตัวหนึ่งนะครับ แน่นอนครับ ใช้โทเค็นนะครับ ลิงก์เป็นลิงก์1นะครับ Link Devotee นะครับ เหมือนเดิมครับ เอฟเฟก Link Disciple นะครับ สังเวย Link Devotee จั่ว1นะครับ แล้วก็เก็บกลับ1ใบนะครับ เป็นการเปลี่ยนมือ เอฟเฟก Link Devotee นะครับ เมื่อถูกสังเวยนะครับ จะสามารถอัญเชิญโทเค็นได้ 2 ตัว แน่นอนครับ ใช้โทเค็นนะฮะ2ตัว ลิงก์เป็น IP Masquerena นะครับ ก็เป็นอันจบบอร์ดครับผม ต่อไปเป็นคอมโบ two card นะครับ ระหว่าง Cyberse Gadget แล้วก็ Balancer Lord เป็น deck Mathmech ที่ไม่มี Mathmech บนมือเลยนะครับ Normal Summon Balancer Lord นะครับ Effect นะครับ จ่าย life point 1,000 จะได้ Normal เพิ่มนะครับ ก็ Normal Summon เป็น Cyberse Gadget นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ Balancer Lord Link 1เป็น Link Disciple นะครับ แล้วก็ Gadget นะครับ Link 1เป็น Link Devotee นะครับ Effect Cyberse Gadget เมื่อตกสุสานจะได้ Special Token 1ใบนะครับ ให้ใช้เอฟเฟกของ Link Disciple นะครับ สังเวย Link Devotee นะครับ จะได้จั่ว1แล้วก็เก็บกลับ1นะฮะ จากนั้นเมื่อ Link Devotee ตกสุสานนะครับ จะได้ Special Token 2ใบนะครับ ถึงตอนนี้นะครับ ให้เราลิงก์2นะครับ โดยใช้ Link Disciple แล้วก็โทเค็น1ใบนะครับ เป็น Cyber Wicked นะครับ แล้วก็ใช้โทเค็น2ตัวนะครับ ลิงก์2เป็น IP Masquerena นะฮะ มาถึงจุดนี้จะมีเอฟเฟกของ Cyber Wicked นะครับ เมื่อเรา Special Summon Monster ลงช่องที่ Cyber Wicked ชี้นะครับ จะสามารถ Remove Monster เผ่า Cyber จากสุสานออกจากเกมได้1ใบ แล้วก็จะสามารถ search Monster Cyber Tuner ได้นะครับ ซึ่ง Cyber Tuner ใน deck นี้มีทั้งหมด 2 ใบนะครับ ก็คือ Sigma กับ Nabla นะครับ ซึ่งจะ search Sigma นะครับ ไว้เล่น turn หน้าเนาะ บอร์ดจบก็มีเท่านี้นะครับ ก็แน่นอนครับ เข้า turn ฝ่ายตรงข้ามก็สั่งลิงก์ได้นะครับ ตอนนี้มีให้เลือกนะครับ ระหว่าง Knightmare Unicorn แล้วก็ Aura Max นะครับเลือกเล่นได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นคอมโบ two card นะครับสำหรับการบุกที่โหดมากๆนะครับของ deck นี้นะฮะตัวคอมโบนี้นะครับใช้ Balancer Lord แล้วก็ Nabla นะครับเริ่มคอมโบโดยการ Normal Summon Balancer Lord นะครับ Effect Balancer Lord นะครับจ่าย Life Point 1000 ใน turn นี้เราจะสามารถ Normal Summon Monster เผ่า Cyberse ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับก็ให้ Normal Summon Nabla นะครับจากนั้น Effect ของ Nabla นะครับสังเวย Monster เผ่า Cyberse บนสนามนะครับแล้วก็ Special Summon Monster Mathmech จากใน deck 1ใบนะครับก็สเปรย์เป็น Multiplier นะครับ จากนั้นใช้เอฟเฟกของ Multiplier นะครับ เอฟเฟกของ Multiplier เป็นการ์ด Mathmech บนสนามและการ์ดใบนั้นจะได้รับดาวเท่ากับ 8 นะครับ จากนั้น8บวก4นะครับ Synchro Summon ขึ้นเป็น Geo Mathmech Final Sigma นะครับ ตอนลงนะครับให้ลงบน Extra Monster Zone เท่านั้นนะครับ ย้ำว่า Extra Monster Zone เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่า Final Sigma อยู่บน Extra Monster Zone นะครับ จะไม่รับผลจากการ์ดอื่นเลย ยกเว้นการ์ดที่ติดชื่อ Mathmech นะครับ เมื่อ Synchro เสร็จนะครับ จะมี chain ในสุสานเกิดขึ้นทั้งหมด 2 chain นะครับ chain แรกนะครับ เมื่อ Multiplier ตกสุสานนะครับ ชี้การ์ดบน Extra Monster Zone นะครับ การ์ดนั้นจะตีได้ 2 ครั้งนะครับ เป็น chain 1 แล้วก็ chain 2นะครับ ให้เป็น Nabla นะครับ เมื่อตกสุสานเหมือนกันนะครับ ชี้มอนบน Extra Monster Zone นะครับ มอนตัวนั้นจะสามารถตี monster ฝ่ายตรงข้ามได้สูงสุด 2 ครั้งนะครับตอน resolve ก็ ได้ตี 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ Attack คูณ 2 ตอนนี้ Final Sigma นะครับ มี Attack ถึง 6,000 นะครับ แล้วก็ตี monster ฝ่ายตรงข้ามได้ถึง 2 ครั้งนะครับ แล้ว Final Sigma นะครับ มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าหากว่าการ์ดนี้นะครับ ได้ทำการ battle กับ monster ฝ่ายตรงข้ามนะครับ damage ที่ทำเข้า life point นะครับ จะกลายเป็น 2 เท่า วิธีคิดคำนวณค่าความเสียหายง่ายๆนะครับ สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามควบคุมลาปาเซียนนะครับ ถ้าหากว่า Final Sigma นะครับตีเข้าไปนะครับ Final Sigma ตอนนี้มี Attack 6,000 นะครับ แล้วก็ลาปาเซียนมี Attack 2,000 จะเข้า life point ฝ่ายตรงข้าม 4,000 นะครับ แต่ว่าจากผลของตัวเองจะทำให้ damage ที่เกิดขึ้นเป็น 2 เท่ากลายเป็น 8,000 และฝ่ายตรงข้ามจะตายพอดี นั่นแสดงว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามยืนมอนที่ Attack ต่ำกว่า 2,000 นะครับ ถ้าหากว่าเราเล่นกด life point 8,000 นะครับ ใช้ Multiplier คูณ 2 แล้วตีเข้าไปจะตายทันทีนะครับ สาเหตุที่ผมไม่โชว์คอมโบ 3 การ์ดอื่นๆนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า deck นี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับ มอนของ deck นี้เนี่ยมีทั้งหมด 17 ใบ แล้วก็บวกใบ search ของอย่าง Cynet Mining นะครับที่มีถึง 3 ใบ ก็รวมเป็น 20 ใบนะครับ monster 20 ใบ ซึ่งเทียบเท่ากับ deck ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มีโอกาสไม่น้อยนะครับที่มือจะขึ้น monster 3 ตัวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามี monster ถึง 3 ตัวนะครับ ผมเชื่อว่าเราสามารถที่จะรำ root แล้ว search กับดักขึ้นมาได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า deck นี้แน่นอนครับมีตัวเติมของที่สามารถสเปรย์ตัวเองจากมือได้ถึง 3 ชื่อเลยนะครับ เป็น deck ที่ขัดบางครั้งก็เอาแทบไม่อยู่นะครับ แล้วบวกกับที่เป็น deck Cyberse นะครับสำหรับ deck Cyberse นะครับเรารู้จักกันดีนะครับว่า deck นี้มัน OTK ง่ายมากๆนะครับแล้วการที่มีของเติมเยอะขนาดนี้นะครับทำให้ตัว deck นี้เป็น deck ที่เล่นเป็น deck OTK ก็ได้ แล้วก็เป็น deck combo ตั้งบอร์ดก็โหดเช่นกันนะครับ deck นี้โหดทั้งเริ่มก่อนเริ่มหลังเลยสำหรับใครที่มีคอมโบอื่นๆที่น่าสนใจอีกก็มาแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ